นิยายสั้นตอน นั่งห้างกลางป่าลึก ในคืนที่เงียบสงัดของป่าลึก ในภาคอีสานของประเทศไทย กลุ่มนักล่าสัตว์มืออาชีพ ได้ตัดสินใจที่จะตั้งนั่งห้าง เพื่อรอสัตว์ป่าที่จะออกมาหากินในยามค่ำคืน ท่ามกลางความมืดมิด และเสียงสัตว์ป่าที่ดังขึ้นเป็นระยะ พวกเขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้ จะเป็นคืนที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม ขณะที่พวกเขานั่งรออยู่บนห้าง หนึ่งในนักล่าสังเกตเห็นเงาลึกลับที่เคลื่อนไหวอยู่ในป่า เขาคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าที่พวกเขารอคอย แต่เมื่อเขามองใกล้ๆ เขากลับเห็นเป็นเงาของคนที่ดูเหมือนจะลอยอยู่ในอากาศ เขารู้สึกหนาวสั่นและรีบเรียกเพื่อนๆมาดู เมื่อทุกคนมองไปยังเงานั้น พวกเขาเห็นเป็นภาพของหญิงสาวในชุดไทยโบราณที่มีใบหน้าซีดเซียว และดวงตาที่ว่างเปล่า เธอค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขา และเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในอากาศ ออกไปจากที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า นักล่าทุกคนต่างรู้สึกหวาดกลัว และพยายามหาทางหนีออกจากป่า แต่เมื่อพวกเขาพยายามหาทางกลับ พวกเขากลับพบว่า ทางที่เคยเดินเข้ามานั้นหายไป พวกเขาต้องเผชิญกับความลึกลับและอาถรรพ์ของป่าที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน เมื่อกลุ่มนักล่ารู้สึกว่าพวกเขาไม่มีทางออกจากป่า หนึ่งในพวกเขานึกถึงคำสอนของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลป่า พวกเขาตัดสินใจ ที่จะลองทำตามคำแนะนำนี้ พวกเขารวมตัวกันที่กลางป่า และกล่าวคำบอกกล่าวด้วยความเคารพ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลป่าแห่งนี้ พวกเรามิได้มีเจตนาร้าย ขอโปรดเปิดทาง ให้พวกเรากลับบ้านได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่พวกเขากล่าวคำบอกกล่าวเสร็จ ลมเย็นๆพัดผ่าน และเสียงกระซิบ และเงาของหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เธอยิ้มและชี้ไปทางหนึ่ง ทางนี้ ทางนี้คือทางกลับบ้านของพวกเจ้า นักล่าทุกคนรู้สึกโล่งใจ และขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยพวกเขา พวกเขาเดินตามทางที่หญิงสาวชี้ และพบว่าทางนั้นนำพวกเขากลับไปยังหมู่บ้านได้อย่างปลอดภัย เมื่อพวกเขากลับถึงบ้าน พวกเขาได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้คนในหมู่บ้านฟัง และทุกคนต่างรู้สึกขอบคุณ และเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลป่า หลังจากเหตุการณ์นั้น นักล่ากลุ่มนี้ตัดสินใจ ที่จะไม่ล่าสัตว์ในป่านี้อีกต่อไป พวกเขาเริ่มสนใจในการศึกษาธรรมชาติ และความลึกลับของป่า พวกเขาพบว่าป่าแห่งนี้มีพืชและสัตว์ที่หายาก และมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ พวกเขาเริ่มทำงานร่วมกับชุมชน เพื่ออนุรักษ์ป่า และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสำคัญ ของการรักษาธรรมชาติ ป่าแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่ชุมชนและนักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชม และเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติได้ นักล่ากลุ่มนี้กลายเป็นผู้ดูแลป่า และเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ธรรมชาติ พวกเขารู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการรักษาป่า และสร้างความสงบสุขให้กับชุมชน